ขออภัยแด่ท่านอาจารย์ปรีดีและท่านอาจารย์ป่วย ที่ไม่สามารถจะ ทำให้ธรรมศาสตร์ รักษาธรรมศาสตร์ของเรารักษาความเป็นธรรมศาสตร์ไม่ได้ ตอนนี้ด้วยอธิการบดีจัดตั้งได้ <laughs> จัดตั้ง นักศึกษาจัดตั้งธรรมศาสตร์ไปประกาศนามที่ม็อบแล้ว เลือกข้างเลือกฝ่ายดูถูกประชาชน ลูก ก็ผมขออภัยแด่ท่านขอมอบน้ำชาเพื่อเป็นการขอขมา ไม่เอาไม่กินใช่ไหมอาจารย์กินไม่ลงผมกินเอง เรียนถึงท่านอาจารย์อธิการบดีจัดตั้งที่เคารพรักของผม ท่านอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ที่ผมเคารพ มาตลอดเจอหน้าก็ทักทายท่านตลอด แต่บัดนี้ท่าทีของท่าน มันเป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสมเลย จริงอยู่ท่านมีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองก็จริง ครั้งที่แล้วท่านก็ประเคนรถมารับพวกเราไปม็อบอื่นแต่ที่พวกเราจะไปม็อบท่านไม่มีให้เรา อย่างนี้มันเลือกข้างลำเอียง และท่านก็บอกว่าม็อบฝั่งตรงข้ามจัดตั้งท่านเลยพวกจัดตั้งของแท้จัดตั้งตัวพ่อตัวแม่จัดตั้งกันมากี่ปีแล้วอย่าให้พูดถึง และที่ท่านจะประกาศ ที่ท่านจะไปเสนอต่อที่ประชุมอธิการบดีให้หยุดยาวเนี่ยนะ เอาเลยครับทำให้เร็วทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งโนไม่มีให้หรอกผมก็เป็นจน อ่านให้จริงแล้วผมจะทำม็อบขับไล่อธิการบดีจัดตั้ง โนอธิการบดีจัดตั้งโนสมคิดสมัยสอง แล้วเจอกัน